วิชาการก้าวหน้า เสริมคุณค่าคุณธรรม สืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น มิลืมสิ้นเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านนางแลใน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา เชียงรายเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ หมู่ที่เจ็ด ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก
มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเจ็ด คน แบ่งเป็นผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูประจำการ สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ครูธุรการ หนึ่ง คน และลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ปัจจุบันมีนายสราวุธ ธนาคำ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา เรียกว่า นางแลในโมเดล Policy นโยบาย นโยบายของหน่วยงานต้นสังกัดและของโรงเรียน ข้อที่หนึ่ง ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ข้อที่สอง นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงาม ข้อที่สาม มีการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ข้อที่สี่ การน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน Vision วิสัยทัศน์ กำหนดวิสัยทัศน์จากนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด และจากนโยบายของโรงเรียน ดังนี้ โรงเรียนบ้านนางแลใน จัดการศึกษาได้มาตรฐานตามพระราชบัญญัติการศึกษา ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น Structure โครงสร้างการบริหาร ประกอบด้วยงานสี่ด้าน คือ หนึ่ง งานบริหารวิชาการ Academic สอง งานบริหารบุคคล Personnel สาม งานบริหารงบประมาณ Budgeting สี่ งานบริหารทั่วไป General Goal เป้าหมาย เป้าหมายประกอบด้วย หนึ่ง เป้าหมายด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีผลพัฒนาการทั้งสี่ด้าน อันประกอบด้วย ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาเหมาะสมตามวัย มีคุณลักษณะตามจุดเน้นของโรงเรียน คือ เก่ง ดี มีสุข เก่ง หมายถึง เก่งวิชาการ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดี ดี หมายถึง เป็นคนมีคุณธรรม จริยธรรม เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไป มีสุข หมายถึง ครองตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้วิชาการที่หลากหลาย กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่น และกิจกรรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง เป้าหมายด้านบุคลากร ครูมีความตระหนัก รับผิดชอบในหน้าที่ มีความรู้ความสามารถในกระบวนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองสู่ความเป็นครูมืออาชีพ สาม เป้าหมายด้านการบริหาร บริหารจัดการศึกษาแบบการมีส่วนร่วม โดยผู้มีส่วนได้เสีย ชุมชนมีความรักและศรัทธาต่อการดำเนินกิจกรรมของโรงเรียน สี่ เป้าหมายด้านสถานที่ สภาพแวดล้อมทางกายภาพทั้งภายนอกและภายใน สะอาด ปลอดภัย สวยงาม น่าอยู่ น่ายน เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีของนักเรียนและชุมชน
Best Practice หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม โรงเรียนบ้านนางแลใน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง เพื่อให้เป็นไปตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษา นางแลในโมเดล โรงเรียนบ้านนางแลใน จึงได้จัดทำโครงการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นโดยจัดกิจกรรมให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตหนึ่ง ในเรื่องหลักสูตรท้องถิ่น การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การส่งเสริมคุณธรรมนักเรียน และนโยบายหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม เพื่อให้นักเรียนเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพตามจุดมุ่งหมายของหลักสูตรโดยได้แต่งตั้งคณะกรรมการ พัฒนาการดำเนินงานกิจกรรมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ให้เป็นระบบ เพื่อสนองต่อความต้องการ และความสนใจของนักเรียน ให้บรรลุมาตรฐานการศึกษาของชาติ โดยกำหนดวิธีการพัฒนากิจกรรม บรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน กำหนดกิจกรรมหลักเป็นสี่ประเภทใหญ่ๆได้แก่ หนึ่ง การเล่นดนตรีพื้นเมือง สอง การขับซอพื้นบ้าน สาม การฟ้อนรำ สี่ การตีกลองสะบัดชัย ข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement พี เอ ผู้บริหารสถานศึกษาได้ดำเนินการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งทั้ง ห้า ด้าน คือ หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานตามแผนพัฒนามาตรฐาน ทำให้ผ่านการประเมินตามมาตรฐาน การประเมินคุณภาพภายในและคุณภาพภายนอก ทางด้านคุณภาพผู้เรียน ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอน มีผลการประเมินทุกตัวชี้วัด อยู่ในระดับดีทั้งสามด้าน สอง ด้านบริหารจัดการศึกษา นักเรียนมีทักษะในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร มีคุณธรรม และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม โรงเรียนมีบรรยากาศวัฒนธรรมที่ดีในการปฏิบัติงาน ผู้บริหาร ครู และคณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีรูปแบบหรือโมเดลการบริหาร นางแลในโมเดล เป็นนวัตกรรมใหม่ทางการบริหารสถานศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนมีเครือข่ายในการร่วมแรงร่วมใจในการพัฒนาสถานศึกษา อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น คณะกรรมการสถานศึกษา ศิษย์เก่า ผู้ปกครอง องค์กรเอกชน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนบ้านนางแลใน ร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการพัฒนาตนเองตามแผนอย่างเป็นระบบ ข้อตกลงในการพัฒนางาน ที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู สถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาครู เพื่อพัฒนาทักษะการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน ของนักเรียนโรงเรียนบ้านนางแลใน ผลสำเร็จตามประเด็นท้าทาย หนึ่ง ครูโรงเรียนบ้านนางแลใน ร้อยละหนึ่งร้อย ได้รับการพัฒนาทักษะการสอน และรูปแบบในการพัฒนาทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ และเขียนของนักเรียน โดยใช้นวัตกรรมการอ่านเขียน เอส คิว หก อาร์ สอง นักเรียนโรงเรียน bannanglaenai มีทักษะการอ่านคิดวิเคราะห์ และเขียน เหมาะสมตามระดับชั้น มีผลการประเมินคุณภาพภายในและภายนอก อยู่ในระดับดีขึ้นไป ทุกตัวชี้วัด
ความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน bannanglaenai ครั้งนี้เกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่ายที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ และสร้างเด็กนักเรียนให้เป็นคนดี มีคุณภาพแก่สังคมต่อไป